ไม่น่าเชื่อ หมอลำ ยี่สิบห้า ปี ต้องมาเกาะกระแส บ้านฮัก นักร้องกุย อ่ะ ช่วยกัน ได้ข่าวว่าต้องอาศัยความใจอ่อนของบ้านฮักคอปเตอร์ มาช่วยปั่นวิว ด้วยการแกล้งชม ไม่น่าเชื่อ หมอลำสาวตั้งวงมา ยี่สิบห้า ปี ต้องมาเคาะเกาะกระแสหาแสง กับบ้านฮักนักร้องกุย อ่ะ ฮึบฮึบช่วยกันนะคะ เผื่อมันจะดันยอดวิวได้ ก็เห็นอยู่ว่าทุกวันนี้เนี่ย ผลมันเกิดจากอะไร จริง ตกต่ำขนาดนี้ ยกตัวเองเป็นตำนาน แต่บนเวทียังคานท่าหมาอยู่เลย ช่วยกันทำมาหากิน มันถึงจะรอด ถ้าหวังว่าดีจริง เอาไปเลี้ยงแต่แรกแล้ว ตอนแรกเนี่ยก็เห็นว่านักร้องกุยคอปเตอร์เนี่ยก็มาอยู่กับนางตั้งแต่แรกนะ แต่นางก็ดูแล้วว่ายังไงมันก็ไปไม่รอด ยังไงนางก็ดูไม่รอด นางก็เลยถีบส่งให้กับผู้ใหญ่บ้าน พอผู้ใหญ่บ้านให้โอกาส ก็ทำตัวเอง สุดท้ายได้มาอยู่กับวง คุณปู่ คุณปู่ก็ดูแล ดุดอะไรก็ไม่รู้นะ ทุกวันนี้คนในวงเริ่มเอือมระอา มาวันนี้คุณแม่ได้อาศัยยอดวิวนะ อาศัยบ้านฮักของนักร้องกุย เพื่อดันยอดวิวเพลงให้กับศิลปินตัวเอง หาแสงอีกตามเคย อืม มันก็หนักอยู่นะ ตอนนี้อีกอย่างกำลังปั๊มเงินเพื่อเตรียมปั่นโหวตเพื่อหวังจะขึ้นอันดับหนึ่งคมชัด แจ้ง คือถ้าได้คิดเอาว่าต้องขายอะไรบ้างถึงจะโดน อออได้ พ่อเทพบุตร เตรียมทำเพลงใหม่ด้วย เพราะเพลงที่ออก มังกี้ ก็ใช้เงินตัวเอง ไม่ใช่วง ตั้งใจทำให้ ขาดโอกาสด้านความคิดจิตใจ แต่ไม่ขาดความอบอุ่น เหมือนแม่นะคะ แต่ตรงๆนะ น้องฮาร์ทเขาก็ร้องเพลงเพราะมากนั่นแหละ แต่มันไม่มีกระแส เพราะหัวหน้าวงทำกระแสไม่เป็น หัวหน้าวงทำการตลาดไม่เป็น มันก็เลยไม่ดัง มันก็เลยอยู่ได้แค่นี้ ศิลปินบางคนน่ะ ก็ถือว่าเขามีคุณภาพนะ แต่เขาแค่มาอยู่ผิดที่ เพราะอยู่กับผู้บริหารที่วุ่นวายแต่เรื่องของเล็กของใหญ่ ไม่วุ่นวายกับเรื่องการพัฒนาวง มันก็เลยเป็นได้แค่นี้ ไม่ขยันทำการตลาด ทำให้วงอื่นที่เขามาใหม่ๆ เขาแซงหน้าไปไกลแล้ว จริงๆ ฝากความหวังไว้กับแอดกุย ช่วยกันแบกขนาดนั้น กลุ่มปิดให้มันแตกนะ ให้มันแตกแสนก็ได้ แต่แรกเนี่ยก็โยนทิ้งให้ผัวดูแล ต่อมาอดีตผัวดูแลไม่ไหว เด็กมันไม่ได้ถูกอบรมสั่งสอนมาอย่างดี มันก็รับไม่ได้กับกฎระเบียบ มันก็ต้องออกไปอยู่ที่อื่น มาวันนี้เริ่มเกาะกระแสกันเอง ไม่อยากจะพิมพ์เห็นแล้วแม่ฮักออกตัวแรงมาก ทำให้เสียระบบไปหมด ไม่รู้ว่าทุกวันนี้วงที่อยู่ต้องตามใจแม่ฮักมากกว่านักร้องไหม คนหล่อเนาะ หล่อไม่เสร็จ หลุดมือก่อน ก็ไปอยู่กับพ่อ คุณปู่ คุณปู่ก็ดูแลให้ แต่ทุกวันนี้เนี่ยบอกเลยว่า มันดันกระแสต่อไป มันก็ดันไม่ขึ้นแล้วแหละ เพราะหัวหน้าวงเนี่ย ผู้บริหารวงทำการตลาดไม่เป็น ไม่รู้จักยกหยิบนั่นมาผสมนี่ เพื่อให้มันเกิดสิ่งแปลกใหม่ ให้มันมีกระแส ดูอย่างวงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิ ถึงไม่มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ ศิลปินในวงเนี่ยก็มีงานกันทุกคน ทุกวันนี้เนี่ยศิลปินในวงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเขามีงานกันแทบทุกคน ถึงไม่จ้างผู้ใหญ่บ้านก็จ้างศิลปินของผู้ใหญ่บ้านไปร้องแทนแทน ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าทุกคนเนี่ยเขามีคุณภาพในตัวเอง มีฐาน เอฟ ซี แฟนคลับเป็นของตัวเอง แต่บางคนเนี่ย คือต้องไปอาศัยกระแสของคนอื่น หรือต้องไปเกาะกระแสของศิลปินท่านอื่น เพื่อให้ศิลปินตัวเองเนี่ยมีกระแส อย่างสาวบั้งไฟไหล ยอดวิว สามสิบสอง ล้านวิว พอไปอยู่ กับวงของแม่หญิงแก่งสาวมั่น ก็ดับทันที มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่า ผลที่ออกมาเนี่ยมันเป็นเช่นไร มันเป็นแบบไหน มันก็อยู่ที่หัวคิดของผู้บริหารเหมือนกัน การที่คนจะผู้จัดจะจ้าง เขาก็ต้องดูที่คุณภาพของศิลปินในองค์กร ผู้ใหญ่บ้านแกก็พูดแล้วว่า ทุกวันนี้มันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะว่า ถึงไม่มีผู้ใหญ่บ้านไปร่วมงานด้วย ผู้จัดผู้จ้างเขาก็เต็มใจที่จะจ้างศิลปินลูกๆโตเกียวมิวสิก เพราะแต่ละคนมีของ แต่ละคนเนี่ย เขาฝึกมาดี เขาฝึกฝนพัฒนาตัวเอง เขาไม่เป็นน้ำเต็มแก้ว ที่เวลา เอฟ ซี ติเตือนอะไร แล้วจะไม่ฟัง จะดึงดันที่จะทำตามที่ตัวเองชอบ ทั้งที่ก็รู้อยู่ว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย มันไม่ได้ work เลย มันไม่ได้ดีเลย แต่ก็ยังจะทำ ไม่สนใจคำพูดของใคร ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว พอกระแสมันไม่มี งานไม่มีจ้าง ลูกน้องก็ไม่ได้เงิน เพราะหัวหน้าก็ไม่ไม่มีเงินเดือน support ให้เหมือนโตเกียวมิวสิก โตเกียวมิวสิกเขามีเงินเดือน support ให้เดือนละสองหมื่น อีเวนต์และงานต่างๆ คิดเพิ่มให้ต่างหาก มาลัยไม่หัก คือได้รับเต็มๆ เด็กแต่ละคนรายรับต่อเดือน หลักแสน แต่ละคนเข้ามาไม่กี่เดือน มีบ้านมีรถเป็นของตัวเอง ทุกคนที่เข้ามาอยู่ ทุกคนล้วนมาจากคุณภาพ เป็นเด็กที่ไม่ได้เก่งมาก แต่รู้จักฝึกฝนตัวเอง จนมายืนในจุดนี้ได้ จุดที่ใครก็รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเด็กๆของโตเกียวเนี่ยเขามีคุณภาพ แต่อีกวงหนึ่งนะ ที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นตำนานอยู่มา ยี่สิบห้า ปี แต่ต้องมาเกาะกระแสบ้านฮักของคอปเตอร์ มันก็รู้ๆกันอยู่เห็นๆกันอยู่ว่า มันเป็นยังไงถึงได้มาแกล้งอวยแล้วมาเกาะกระแส อ้อนวอนให้บ้านฮักของ นักร้องกุยไปช่วยปั่นยอดวิว ก็เพราะมันเป็นแบบนี้นี่แหละ มันเป็นแบบ ที่บอกไปก็คือ หัวหน้าไม่มีการพัฒนา ไม่มีการทำอะไรที่แปลกใหม่ออกมา ทำให้ผู้ชม เอฟ ซี เขาไม่ตื่นเต้น และไม่คิดว่าการจ้างแล้วจะได้กำไรหรือได้รับอะไรใหม่ๆ เพราะมันแต่มีแต่เนื้อหาเดิมๆซ้ำๆ ไม่มีหัวคิดในการบริหารอะไรใหม่ๆ มันก็ทำให้คน ผู้จัดผู้จ้างเขาไม่อยากจ้าง พอไม่มีงานมันก็เริ่มไปเกาะกระแสหาแสงจากคนอื่น เริ่มต้นที่หัวหน้าวง พูดจาให้มีประเด็นให้เกิดกระแสดราม่ากับอดีตผัว เพื่อให้แสงหันมาหาตัวเอง สุดท้ายกระแสตีกลับ คนรับไม่ได้ ก็ไปนั่งตัดพ้อในไลฟ์สดบอกว่าทำอะไรก็ผิด หายใจก็ผิด มันไม่ผิดหรอก แต่มันผิดที่ คำพูดของตัวคุณเอง ไม่คิดก่อนพูด ถ้าคิดก่อนพูด มันก็ไม่ออกมาในรูปแบบนี้ มันก็ไม่เป็นแบบนี้ แต่เพราะไม่คิดก่อนพูด มันก็เลยจบแบบนี้ นี่ก็คือสิ่งที่ ชาวเน็ตได้ออกมาพูดกันนะว่า ตอนนี้เนี่ยก็คืออาศัยความใจอ่อนของบ้านฮักกอตอ มาช่วยปั่นวิวด้วย ด้วยการแกล้งชมนะ ตอนนี้